ส่วนที่2นะครับ เราจะทดลองใช้ตัว Oscilloscope นะครับ ในการวัดสัญญาณซึ่งผมได้ set up วงจรเอาไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน วงจรที่เราจะต่อนะครับเป็นดังภาพนี้นะครับ ก็คือเราจะมีตัวต้านทาน อันนี้เป็นตัวต้านทานนะครับ resistor 2 ตัว มี capacitor 1 ตัว นะครับ ตรงนี้เป็นสัญญาณ clock ซึ่งมาจากตัว generator ตัวนี้นะครับ ของตัว Oscilloscope นะครับ ป้อนเข้าไป เสร็จแล้วเราจะใช้ probe เนี่ยจับที่จุดตรงนี้ นะครับ ว่าจะดูว่าตัวสัญญาณที่ได้จากจุดตรงนี้เทียบกับกาวเนี่ยนะครับ ได้ออกมาเป็นรูปคลื่นอะไร ทีนี้อุปกรณ์ที่เราจำเป็นจะต้องใช้มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้คือ resistor 2 ตัว อันนี้คือตัว capacitor นะครับ capacitor ตัวนี้เป็นแบบ electrolyte capacitor เราจะเห็นว่ามีแถบสีขาวๆออกขาวๆตรงนี้นะให้รู้ว่าขาตรงนี้คือขั้วลบ ก็สังเกตขามันนิดนึงนะครับ เวลาต่อ จากวงจรในรูปสักครู่นะครับ วงจรรูปนี้นะครับ ผมก็จะต่อลงบน protoboard นะครับ ตัวนี้เราเรียกว่า protoboard หรือ prototype board protoboard เนี่ยข้างในตัวมันเนี่ยนะครับ มันจะเป็นทองแดงที่เชื่อมกันอยู่ นะแนวการเชื่อมของมันเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เราจะเห็นว่ามันมีรูอยู่นะครับ รูแนวเนี้ยแนวตั้งเนี่ยครับ มันจะเชื่อมถึงกันหมด ยกเว้นว่าตรงนี้จะขาดกันนะครับ ตรงนี้ก็เชื่อมถึงกันหมด แต่แยกกันเป็นคู่ๆแยกกันเป็นเส้นๆนะครับ เชื่อมเป็นแนวตั้ง แนวนอนซีกนี้ก็จะเชื่อมถึงกันหมด เอาตัวต้านทานใส่เข้าไป ตัวแรกนะครับ เหมือนกับตัวบนในรูป เสร็จแล้วตัวที่2นะครับ จะสังเกตว่าที่ผมต่อนะครับ เส้นตรงเนี้ยมันคือแนวเดียวกัน เอา capacitor ใส่เข้าไปนะครับ ตัว capacitor ตัวนี้นะครับ ก็ดูขั้วมันนะครับ แถบสีขาวก็จะเป็นขั้วลบนะครับ อาจารย์ต่อไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็ย้ายมันใหม่นะครับ สลับเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ บางคนบอกมองอย่างนี้มองแล้วไม่ถนัดนะ ย้ายใหม่ได้นะครับ สลับเป็นอย่างนี้ เอา capacitor มาใส่ที่นี่ แบบนี้จะดูง่ายกว่านะครับ รูปก็จะเป็นเหมือนอย่างรูปวงจร ก็คือมี resistor ต่อครับ แล้วก็มาต่อเส้นนี้เส้นเดียวกัน กับตัว capacitor นะครับ แล้วก็ที่ capacitor ตรงนี้เชื่อมกัน เราก็จะเอาสัญญาณจากตัว Oscilloscope มานะครับ โดยผมก็เอาวงจรมาเชื่อมนะครับ ผมก็ป้อนสัญญาณเดิมเนี่ยมันออกมาจากจุดตรงขั้วนี้ใช่ไหมครับ เราก็เอามาเสียบเข้าที่ ขานี้นะครับ มองรูปเฉียงๆนะครับ เข้าที่ขานี้ ก็เสียบเข้าไปเลย มันไม่ได้มีสายแบบปากคีบนะครับ จากนั้น ตรงสัญญาณเนี่ยมันจะมีขั้วกาวเราจะเห็นว่าตรงนี้มีสัญลักษณ์กาวอยู่ เราก็มา จี้เข้าที่ตรงนี้แรงดันมันต่ำครับก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะช็อตแล้วจะเป็นอะไรเพราะว่ามันจะมีตัวต้านทานภายในที่คอยป้องกันอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ คีบแล้วนะครับไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ เรียบร้อยนะครับคีบแล้ว ตัวนี้เป็นสัญญาณเก่าที่ค้างไว้นะครับผมกด default เพื่อให้มันกลับคืนค่าสภาพเดิมนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาโพรบมาวัดสัญญาณนะครับตัววัดของเราเนี่ยมันใช้กาวตัวเดียวกับตรงนี้ เราก็เลย ไม่จำเป็นต้องคีบกาว เราก็ จี้ที่จุดนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ปรับ ให้มันขึ้นนะครับ ผมปรับ trigger นะครับแล้วก็ปรับ time ในรูปสัญญาณออกมาแล้วนะครับ ลดขนาดของมันลง จุดที่วัดตรงนี้คือจุดนี้ จุดที่ผมจะวัดนะครับก็คือจุดตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเอาโพไปจี้ ปุ๊บในรูปสัญญาณออกมา ผมก็ปรับ trigger ให้มันรูปสัญญาณมันหยุดได้นะครับเกือบจะหยุดได้มันต้องปรับขนาดมันนิดนึงนะครับ ตัว trigger มันหาขอบไม่เจอเนี่ย นี่ครับเริ่มหยุดนะ ทีนี้พอมันเริ่มนิ่งๆแล้วเรากด stop นะครับหยุดสัญญาณ พอเครื่องมัน capture สัญญาณได้เสร็จนะครับ เราก็ วัดความถี่แล้วก็แรงดันสมมุติว่าผมอยากจะรู้ว่าแรงดันจากจุดเนี้ยถึงจุดเนี้ยเป็นเท่าไหร่แล้วก็ความถี่ในรูป1ลูกคลื่น นะครับ1ลูกคลื่นเนี้ยมันเท่าไหร่นะครับผมก็กดปุ่ม measure เลย แล้วก็ปรับนะครับ อันนี้คือความถี่1ลูกคลื่นนะครับปรับแกน y ครับ ไอ้สโคปมันก็แสดงค่าความถี่ออกมานะครับความถี่อยู่ที่ประมาณ 1.01 กิโลเฮิรตซ์คือ1กิโลเฮิรตซ์อยู่นะครับ แรงดันอยู่ที่ 422 มิลลิโวลต์นะครับประมาณ 0.5 โวลต์แรงดันคือแรงดันจากจุดนี้ถึงจุดนี้นะครับ แต่จริงๆแรงดันตรงนี้เนี่ยมันจะต้องวัดจากกาวมันเทียบกาวนะครับ ในกรณีวัดสัญญาณเนี่ยนะครับสัญญาณที่วัดในด้วย Oscilloscope เนี่ย มันมีทั้งสัญญาณที่เป็น DC AC ปนนะครับเราก็อยากจะตรวจสอบสัญญาณเรากดปุ่ม Channel 1นะครับมันจะขึ้นตรงนี้มานะครับเราก็เลือกเป็นสัญญาณเป็น DC couple นะครับ เป็น DC หรือเป็น AC ได้นะครับในกรณีผมเลือกเป็น DC หมายความว่ามันจะมีรูปคลื่นอันนี้ขี่บนแรงดัน AC ซึ่งมันเริ่มจาก0โวลต์ตรงกลางตรงนี้รูปสัญญาณก็เลยเหมือนกับจริงๆคือมันยกระดับขึ้นมาจากตรงนี้นะ มันยกระดับขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดผมเลื่อนเป็น AC พอผมคลิกที่นี่นะครับ ผมเลื่อนเป็น AC ผมก็ปรับนี่นะครับเลื่อนเป็น AC แล้วกด อันนี้ก็จะเป็น AC เสร็จแล้วทีนี้ผม stop ไว้ผมก็ต้องมาวัดใหม่ทีนึงนะ ผมก็ต้องมาวัดสัญญาณใหม่ เราก็มาวัดสัญญาณที่จุดนี้ใหม่ พอได้สัญญาณนิดนึงเราก็กดหยุดก็ได้นะครับ อันนี้สัญญาณจะเป็นแบบ AC แล้ว พอมันเป็น AC เนี่ยเรายกขึ้นมานิดนึงนะครับ พอผมเลือกหมวด Input ที่มันเป็น AC นะครับ Coupling เป็น AC นะครับ ก็จะพบว่ากาวอยู่ตรงนี้ เป็น center ของตัวสัญญาณใช่ไหมครับ แล้วสัญญาณก็จะเป็นรูปเหมือนรูปไซน์แต่นี่มันเป็นรูป sawtooth นะเป็นรูปฟันเลื่อยนะครับ ในการทดลองนี้นะครับ นักศึกษาก็จะต้องวาดรูปสัญญาณนี้ลงไปในเอกสารของการทดลองด้วยนะครับ พร้อมกับอ่านแรงดันออกมาด้วยนะครับ ก็การทดลองในวันนี้ก็จะหมดเพียงเท่านี้ครับ